เปิดคำทำนายบาบาวันกาในปี สองพันยี่สิบห้า ของจุดเริ่มต้นวันสิ้นโลก ต้องบอกเลยว่าหลายคนยังคงคุ้นชื่อบาบาวันกา หมอดูตาบอดกันอยู่บ้าง ที่เธอคนนี้นั้นเป็นผู้มีญาณทิพย์ชื่อก้องโลก หรือรู้จักกันในนามนอสตราดามุสแห่งบอลคาน เผยชะตากรรมโลกก่อนที่เธอจะเสียชีวิตในปี พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ด้วยวัย ห้าสิบแปด ปี โดยเธอได้มีการออกมาทำนายถึงเหตุการณ์ที่จุดชนวนให้มนุษยชาติต้องล่มสลายคือความขัดแย้งที่ไม่ระบุรายละเอียดในยุโรป ซึ่งส่งผลให้ประชากรของทวีปลดลงอย่างมาก และยังได้มีการคาดการณ์เพิ่มขึ้นของอิทธิพลของรัสเซียอีกด้วยว่าวลาดิมีร์ ปูติน จะได้รับการเลือกตั้งให้เป็นผู้นำรัสเซียอีกครั้ง ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างความโดดเด่นของประเทศ และยังคงกำหนดภูมิทัศน์ทางภูมิศาสตร์ต่อไป นอกจากนี้ยังได้มีการคาดการณ์ถึงภัยพิบัติทางธรรมชาติในปี สองพันยี่สิบห้า ไว้ว่าจะเกิดเหตุธรรมชาติร้ายแรงเช่นภูเขาไฟระเบิด น้ำท่วมครั้งใหญ่จะสร้างความเสียหายอย่างหนัก และยังทำนายว่าจะเกิดแผ่นดินไหว โดยเฉพาะที่ชายฝั่งตะวันตกของสหรัฐ ซึ่งจะกลายเป็นโศกนาฏกรรมสูญเสียเหล่ามนุษยชาติจำนวนมาก และผู้คนต้องอพยพจากพื้นที่เป็นจำนวนมาก เนื่องจากไม่สามารถหยุดหายนะได้ ไม่เพียงเท่านั้นบาบาวันกาจึงได้ทำนายว่านักวิทยาศาสตร์จะประสบความสำเร็จอย่างมากในการผลิตอวัยวะในห้องทดลอง ซึ่งจะปฏิวัติวงการปลูกถ่ายอวัยวะ นอกจากนี้เธอยังคาดการณ์ถึงความก้าวหน้าในการรักษามะเร็งในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งอาจจะรวมถึงการรักษาให้หายขาดด้วย ซึ่งรัสเซียได้ผลิตวัคซีนสำเร็จแล้วเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาเป็นต้น